ทำง่ายๆค่ะ ได้กินเร็วค่ะ เมนูสำเร็จนะคะ บัวลอยค่ะ น้องมีตังชอบกินมาก คุณแม่ก็จะใช้นี่ค่ะ เม็ดบัวลอยของตาช้างสามเสียนนะคะ ซึ่ง คือด้วยน้องกินบ่อยค่ะ แม่ไม่มีเวลาก็เลยใช้สำเร็จนะคะ ก็คือตั้งน้ำให้เดือดเลยค่ะ แล้วก็เทบัวลอยใส่เข้าไปนะคะ รอให้ลูกบัวลอยลอยขึ้นมา แล้วก็ แป้งฟูค่ะ เราก็จะไปล้างน้ำเย็นนะคะ นี่แหละค่ะ ก็มันเป็นก้อนๆแม่นกก็เลยเอา ไม้พายค่ะเขี่ยให้มันแตก ให้มันเป็นเม็ดไข่เม็ดมันก่อนค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยค่ะ แล้วเขาก็จะค่อยๆเดือดขึ้นมา นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะทำทีละถ้วยนะคะ แบ่งทำทีละถ้วยเพราะน้องกินคนเดียวนะคะ แล้วก็กินบ่อยมาก เมื่อก่อนนี้คือทำแป้งสดๆให้ แต่ตอนนี้ไม่ไหวแล้ว พอเดือดลอยหมดแล้วฟูแล้วเราก็จะมาเทน้ำ ออกจากน้ำร้อนนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ เสร็จแล้ว เทออกแล้วเราก็เปิดน้ำเย็นใส่ค่ะ ให้ตัวบัวลูกบัวลอยเขาเย็นก่อนนะคะ แล้วกรรมวิธีต่อไปก็คือน้ำกะทิค่ะ คุณแม่ทำน้ำเอาน้ำกะทิเนี่ยใส่น้ำเชื่อมไว้เรียบร้อยแล้วก็แล้วก็มัดเป็นถุงสำหรับหนึ่งถ้วยหนึ่งถ้วยไว้ค่ะ แล้วเวลาจะเอาออกมาทำก็คือเอามาทำให้น้องทีละถ้วยละถ้วยค่ะ คือกินได้ตลอดเวลาพร้อมทานค่ะ ไม่ถึงห้านาทีก็ได้กินแล้วค่ะ คนที่อยากกินคือคนนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ก็ให้น้องเขา คนตัวน้ำกะทิให้มันละลายค่ะ จากที่แช่ไว้แข็งๆนะคะ อันนี้รอบดึกนะคะ ประมาณสองทุ่มที่น้องกิน จะกินคือกินได้ตลอดเวลาเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันที่กลับจากโรงเรียนแม่อยากกินบัวลอยเป็นของชอบของโปรดของน้องเลยค่ะ นี่ค่ะ จะละลายหมดแล้วน้องเขาก็จะคนคนคน อยากบอกว่าทำง่ายนะคะ เดี๋ยวนี้สะดวกสบายมากค่ะ นี่พอละลายหมดแล้วเราก็เอากะทิ ไปเทใส่กับบัวลอยค่ะ นี่เลยค่ะ แล้วก็คนค่ะ นี่เลยเห็นไหมคะ นี่ อร่อยน่าทานมากค่ะ แล้วก็หอมด้วยกะทินะคะ นี่เลยค่ะ พอได้แล้วก็จะไปแล้วค่ะ ไปกินไหนหน้าทีวีค่ะ นี่เลย กินไปดูไปนะคะ น้องเรา นี่เลยค่ะ อร่อยไหมครับ
อร่อย
ของชอบเขานะคะ ของโปรดเขาเลยค่ะ อันนี้ค่ะ